เอาละเฟนิกโอเค มี mage carry แหละที่ผมต้องต้องเล่นอ่ะ อ่ะ มา เอาอะไรบอก เอา mage ป้าเอา mage เอา mage อะไรดี ทูเลนก็ได้ แต่ว่าทูเลนแบบ
As high as the mountains, as deep
ของ ใหม่ ยังใหม่ ยังใหม่อ่ะ
as the ocean.
อื้อหือโคตรเทพ อย่างเท่อะผู้ชม ตอนนี้ก็เหลือ เอ้ย ดื่มสักจอก หมดตัวสักรอบนึง โอเคนะ โอเค หมุนตัวสักรอบหนึ่งฮะ โคตรเท่เลย ผมชอบอะ ชอบชื่ออะไรมาก ตัวตึงของหมู่บ้าน <laughs> เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรบอกเขาที ตัวลงนี่เยอะนะฮะ วูคองเอย เอลซูเอย ซาต้าเอย อาโออิก็เอย เอาอีวะ โอเคครับก็สวัสดีนะ
Welcome to Arena of Valor.
ผมว่าซาต้าออกว่ะ
Prepare to engage.
ดูจากรูปทรงแล้ว แต่ไม่น่าออกมั้ง ใช่เปล่า
I let my sword do the talking.
เลือกตัวบิดขอโทษครับ ไม่ยกโทษให้หรอก อืม แต่เอกต้องโดนทำโทษ อุ้ยโอ
Heaven
้
and earth,
ยเฉียวฉีดกูเลย
the sun
เฉียว ฉีดกูเลยแหละ
and the moon. This
อย่างชอบเลยครับ
is my home.
อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลนล่างให้ คือผมต้องไป carry กับ mage ใช่ปะ ถามจริงเหอะ
A title is nothing but empty words.
แอนจิว มา ยืนอยู่ตรงนี้ที่เธอ ยืนอยู่ตรงนี้ที่เธอ เยี่ยม แปลบแปบ บาดแป๊ดเอายิงมา เอลสู้เอ้ยเอลสู้
Go with the flow.
Executed.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอเลนมึงใจเย็นเพื่อนมึงใจเย็นมึงจะไปตายในบนป้อมไม่ได้นะเพื่อน กำลังรอความชิบหายมาเยือนนะดูเอลสูจะมาทางไหนจากไหนทางไหน
I let my sword
มึงมาสิ มึงยิงกูมามึงยิงกลู
Ally has been defeated.
มึงยิงกลูเฮ้ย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 
An enemy has been defeated.
เออได้อยู่
An ally has been defeated.
ได้อยู่เออแตกแตกแตกอู้แตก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 
You have defeated an enemy.
Heaven and
โอ้โห มาอย่างนี้ก็เสร็จพี่ที่จะน้อง
the sun
เออเอ้ยใจเย็นใจ
and the moon. This
เออเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
is my
อะไรอะไรอะมาสิมาดิ มาสิมาสิเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยปัดไปให้ดูอะไรโอ้ยตูตายตายอยู่เจออุ้ยตายครับ
Defeated.
ลืมไปวูคองยังมี โอเคได้เวลาปัดแรด ปัดแปลด
Who disturbs my slumber?
อะไรเนี่ยโปรดนะเว้ยเพื่อนอ่ะเดินไปเดินไปครับ เดินไป เดินแบบดิจิตอลครับผม แปลงร่างเหรอแปลงร่างใช่ไหมแปลงร่างใช่ไหม
Silence is
โอเคโอเค อย่างเร็ว
An ally has been defeated.
อย่างรวดเร็ว อืม อ่ะอ่ะอ่ะนาที วิแตกครับผม
You have defeated an enemy.
แต กแตกแตก
An enemy has been defeated.
แตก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 เออแตกแตก
An ally has been defeated.
แตกแตก แตกแตกพะยะค่ะความแตกนี่มันสุดยอดจริงๆครับผมมึงไตแตก
An ally has been defeated.
แน่ๆ มึงแตกมึงต้องแตกให้ตายแตกแตกค่ะแตกแตกหนึ่งค่ะแตก เอาละ ปิ้ว อันแน่อันแน่เอลสุรู้เอลสุอยู่นี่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 ไปไปเลนกลางก็ได้วะ ผมต้องลงมาเลนเลนกลางเลนล่างอะเพราะว่า เดี๋ยวมีปัญหา ใช่เปล่า ปิ้วปิ้ว
Go with the flow.
เออเออเออ ตีตีแตกตีแตกได้อยู่ตีแตกอยู่
Shut down.
ก็อย่างนั้นแหละครับมันต้องอย่างนั้นสิ
I let my sword do the
อุ้ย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 โดนอยู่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  โดนอยู่โดนอยู่เออ เออนั่นแหละไปไปเออปีด ปีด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 แม่งเพิ่มเลือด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 โอ้แม่งเอ้ย
Been defeated.
ทำอะไรอยู่เนี่ย
Enemy double kill.
ทำอะไรอยู่เพื่อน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 
An ally has been defeated.
รีบเก็บเออเอ้ยมันยิงนะเว้ยมันยิงอยู่มันยิงอยู่ มันยิงอยู่มึงเห็นปั๊บมันยิงอยู่เนี่ยเออปาปาปาตีตีเออตีตีนั่นแหละมันเข้าชิดก็จบครับแค่ชิดมันก็จบแล้วแค่โดนอะไรไปชิดมันก็จบแล้วอ่ะเข้าใจไหมอ่ะ ไปชิดมันก็จบแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวไปเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ กลัวเหรอ อ้าวอ้าว ปูอ่ะเออ
An enemy has been defeated.
อันติยังไงก็แล้วไงก็แล้วแต่มันจะยังไงได้ละครับ
An ally has been defeated.
โอ้ย ปิ้ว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 โอเค เอาว่าไงเอาอีกเอาอีกว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไง ว่าไง มึงได้แค่เก็บเลือดแค่นั้นแหละ
Title is nothing but
ได้แค่เก็บเลือดแค่นั้นแหละตัวเอง
empty words.
ได้แค่เก็บเลือดแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก ไม่มีครับผมอ่าอะไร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  อะไรป้าป้าเห็นไหมเป็นแผนการแผนการอย่างแยบยลลลลลแล้วก็ไปตีซะตีป้อมซะตีป้อมซะ ตีป้อมซะ ตีป้อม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 มึงจะเข้ามามึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลย
The sun
มึงเข้ามา
and the moon.
ได้ป้อมนะได้ป้อมนะได้ป้อมได้ป่ะได้ป้อมป่ะอีกป้อมป่ะอีกป้อมป่ะอีกป้อมอีกป้อมเอออีกป้อมอีกป้อม อีกป้อมอีกป้อมอีกป้อม เอออีกป้อมป้อมได้อยู่ได้อยู่ เอาไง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  ไงไงอะ
An ally has been defeated.
แต่ขอกลับไปก่อนแล้วกันแต่ป้อมก็โอเคได้ป้อมหนึ่งแล้ว อย่ามาตีอะไรตัวตรงนี้นะเว้ยเพื่อน ไม่มีนะไม่มีดึงสไปเดอร์แมนมานะเว้ยโอเคครับผม โอ้เกือบเสียวชิบหายเลยครับผม เดี๋ยวว่าจะมีใครอ่าโอเคมึกแปลงร่างฮะ
Sword do the talking.
ตีป้อมไปเลยตีป้อมไปเลย ทางนี้เดี๋ยวดูเองเดี๋ยวดูเองดูเองนะเตง
An enemy has been defeated.
อืม
Your team has destroyed a
อืม
Title is
tower.
อืม
nothing but empty words.
An ally has been defeated.
โอเคป้อมแตกสองครับผมบนล่างแต่ว่ากลางยังอยู่ได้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 ตีป้อมไปเลยตีป้อมไปเลยอ้าวอ้าวอยู่อ้าวอย่าอย่าอย่าปี๊ดป๊อปป๊อปอุ้ยอุ้ยไปโดนไม่โดน ฮ่า <laughs> เออตีตีตีเออได้อยู่ได้อยู่เออ ป้อมเกือบแตกเกือบเกือบแตกอุ้ยร้อยเจ็ดสิบห้าเอง ป้อมแตกครับผมโอเคมีดาบรออยู่
Tower has been destroyed.
มาได้เวลาซื้อของ ซื้อของอีกแล้วเหรอ อะไรคือยังไง
An enemy has been defeated.
เยี่ยมป้อมแตกแน่นอนครับ สมแล้วเป็นตัวตึงของหมู่บ้าน <laughs> ตัวตึงของหมู่บ้าน <laughs> สุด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 
Who disturbs my slumber?
ไปอีกแล้วเหรอ ไปอีกแล้วเหรอ ตายตายตายสิ อย่างนี้กูตายครับผมกูตายครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
อะไรอ่ะ
Heaven and earth,
An enemy has been defeated.
the sun and the moon. This.
อะไรอ่ะ
An enemy has been defeated.
มันไม่ได้นะเพื่อนมันไม่ได้นะเพื่อนมันไม่ได้จริงๆนะเพื่อน
Silence is gold.
เดี๋ยวไปดูป้อมนั้นให้โอเคโอเคเอาทาร่าทาร่าทาร่าขึ้นทาร่าไปทาร่าไปทาร่าไปเลยทาร่าไปที่ทาร่าไปทาร่าไปทาร่าไปอ๋อมีวูคองวูคองกันวูคองกันวูคองกัน เออ อืมอ่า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 ไปไหนไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหน ไปไหนละเอ้ย อือหือ
You have been defeated.
โอ้โหวูคองโอ้โอ้แรงมาก ขอดูความ damage ดิ วูคองน่าจะตีแตกพอสมควร ก็เรียกว่าทาร่าน่าจะน่าจะแบบขึ้นแล้วนะ โอเคอะไรนะตัวความหวังของหมู่บ้านนะผมตอนนี้กำลังไปแล้ว <laughs> ตัวตึงของหมู่บ้านนะ โอเคมาแล้วมาแล้ว อือหือสตาร์เบิร์สตีแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
Who disturbs my slumber?
มา ตัวตึงของหมู่บ้านปิงแล้วเหรอ อ่ามามามา เออมา มา
I let my sword do the talking.
มามาเอ้ยเอ้ยถอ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 ย ถอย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  ไปไปไป
An enemy has been defeated.
ไปเออไปไปไปเออ อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ เค เอลสูตายฮาเอลสูตายฮาเอลสูตายฮา เอลสูตายฮาเอลสูตายฮา โอเคตีตีเลยเลยปาปาปาฟงวินนะฟงวินฟงวินฟงวินขี่พิวทะลุฟ้าขี่มาทะลุฟอย โอเค
Destroyed a tower.
แล้วไงแล้วไงมาแล้วจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว
A title is nothing but
เอาละ
empty words.
เอาละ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 มามามาปึ๊บมาปึ๊บเออ
Your team has destroyed a tower.
เออเข้าเลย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 ครับเข้าเลยครับเข้าเลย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  เอ้ยเข้าเออเอ้ย เอ้ยโอเค อูสารอให้เนี่ย <laughs> คือพอเล่น damage ผมว่าคือจริงๆ อะไรก็ติด damage <laughs> คือสองสอง สองเลนที่โดนก็คือ carry กับ mage ผมที่จะโดนโดนแน่นอนอ่ะ
I'm crazy, like a fox.
โอเคครับผม อ่าก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมกดไลค์ทุกคนแหละครับผม คือผมไม่ค่อยเล่นเก่งนะจริงๆนะแต่ก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะเล่นจนกว่ามันมันมันจะเก่งอ่ะครับนะก็ถึงแม้เราจะเห็นว่าซาต้าคือออก อะไรเนี่ยเห็นไหมฮะ <laughs> ลูกผู้ชายแต่ ไม่ใช่สิเอ่อบางคนแบบยังไงอะตัวตึงหมู่บ้านใช่ไหมก็คือตัวตึงชื่อโคตรๆเลย อ่ะโอเคครับผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะก็ให้เห็นว่า ถึงแม้ว่าจะเล่นไม่ค่อยเก่งแต่ว่า มันก็ใช้ที่ป้อมครับคุณผู้ชมฮะนะก็ดูในในการออกของผมออกของน้อยมากเลยจริงๆนะ เห็นไหมมีนิดเดียวนะครับผมนะ มีอะไรไม่เยอะไปแล้วเท่าไหร่พอสมควรนะครับผมก็ แค่นี้แล้วกันนะถามว่าตัวไหนที่ตึงมากก็คือบูคองกับไอเอาไอแหละนะครับที่มีความตึงมากๆเลยนะและบูคองน่าเก่งนะครับเพราะว่าไม่มีตายเลยนะ ถือว่าน่าจะเก่งระดับหนึ่งเลย เอ้ยโอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ